สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Channel Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาในหัวข้อของน่าสนใจที่แฟนๆ บอลฟุตบอลไทย น่าสนใจแฟนที่เป็นแฟนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เกี่ยวกับว่านักเตะว่าที่นักเตะไทยคนแรกนะครับ ที่มีชื่อในพรีเมียร์ลีกนะครับ หลายคนสงสัยมากมายนะครับ วันนี้ก็เลยมาเปิดข้อมูลและประวัติธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ คนไทยไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็เล่าต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Football Station สถานีฟุตบอลด้วยนะครับนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าร้อย sub เก้าร้อย กว่า Subscribe แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมจะมาเปิดประวัติก่อนว่าธนวัฒน์เนี่ย ก่อนที่จะอยู่เลสเตอร์อยู่ทีมอะไรมา แต่อย่างแรกเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเนี่ย เป็นตอนนี้ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นคนไทยแท้ครับทุกท่าน พูดจริงๆอ่ะ เป็นคนไทยแท้ครับ เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และเจ้าตัวเนี่ยก็กับครอบครัวเนี่ยก็ไปฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับเยาวชนของทีมน้องซี่ในฝรั่งเศสนะครับนะ ทีมน้องซี่ แล้วคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่ามีโครงการที่เขาพยายามจะเฟ้นหานักเตะไทยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยลูกครึ่งอะไรต่างๆนานาหาจากทั่วโลกทั่วยุโรปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมบอกอย่างนี้ว่าเลสเตอร์เนี่ยติดตามติดตาม scout ธนวัฒน์ตอนอยู่กับน้องซี่อยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนั้นจะหมดสัญญากับน้องซี่พอดีนะครับ แล้วน้องซี่ก็ยื่นให้เลสเตอร์หนึ่งปีนะครับ แต่เลสเตอร์เนี่ยบอกว่าจะเซ็นสามปีนะครับ หลายคนสงสัยว่าเรื่องของ work permit เรื่องของอะไรคนไทยมีปัญหาไหม ไม่นะครับ เพราะว่าไปอยู่กับน้องซี่ตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นกับน้องซี่เยาวชนน้องซี่มาได้สัญชาติฝรั่งเศสด้วยครับ ก็คือตอนนี้มีสองสัญชาตินะครับ สัญชาติฝรั่งเศสกับสัญชาติไทยนะครับ สำหรับธนวัฒน์นะ ก็เลยไปพอไปในยุโรปหรือที่สำคัญเลยคือในพรีเมียร์ลีกในอังกฤษเนี่ยลีกอังกฤษเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของ work permit อะไรต่างๆนะครับ มันจะทำลายกำแพงปัญหาตรงนี้ได้นะครับ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเป็นคนไทยมันเรื่องของมีปัญหา FIFA Ranking อะไรต่างๆนะครับ ธนวัฒน์ไม่ติดตรงนี้ครับทุกท่านฮะ ชัดเจนนะครับ ธนวัฒน์ไม่ติดตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยธนวัฒน์ก็เรียกได้ว่าผมขออนุญาตใช้คำว่าชุดเล็กแล้วกันนะครับก็ซ้อมกับชุดเล็กชุด ยู ยี่สิบสาม ของเลสเตอร์ และไอ้ที่ว่ามันเริ่มมีฮือฮามาคือช่วงไหนครับช่วงที่มีชื่อกับ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรอบแปดทีมที่เลสเตอร์ซิตี้ผ่านแมนยูไป ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ และที่มันฮือฮาขึ้นมาครับคือมีชื่อในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนแรกครับคนไทยนะครับ ก็คือในเกมใหญ่เลยครับที่พวกเขาเปิดบ้านเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็ เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสอง นะครับธนวัฒน์ก็มีชื่อนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจากต้นคลิปว่าเป็นคนไทยแท้ครับแต่ไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กๆครับ นะครับเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับต้อง ออกอย่างนี้แต่ตอนนี้ปัจจุบันมีสองสัญชาตินะครับสำหรับธนวัฒน์ นะฮะ แล้วก็ธนวัฒน์เนี่ยหลายคนสงสัยว่า มีจะมีปัญหาเรื่องสรีระไหม ผมบอกเลยครับว่าเหมือนธนวัฒน์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะ กับสำนักข่าวไทยสักสำนักเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ว่า สำนักข่าวไหนนะ สงสัยจะเป็นมติชนนะครับมติชน ว่าเขาเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักนะครับ เพราะว่าความสูงเนี่ยพูดตรงๆสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าในฟุตบอลไทยเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงแหละแต่ถ้าเป็นในยุโรปโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มันเข้าฟุตบอลกันหนักๆเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องเข้ายิม นะครับต้องเข้ายิมแล้วก็สร้างร่างกาย แต่หลายคนกังวลว่ามันจะเป็นห่วงเป็นห่วงไหมมันจะ น่าน่าเป็นห่วงไหมผมบอกเลยไม่นะครับเพราะอะไรเพราะธนวัฒน์เขา เล่นฟุตบอล กับคนยุโรปมาอยู่แล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่าไปตอนที่พวกเขาเล่นให้ เล่นให้ชุด ยู ยี่สิบสาม บางก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะการที่เจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบสาม นะ ยิงสองประตูครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ธนวัฒน์เนี่ยได้ มีชื่อในเกมที่ชุดใหญ่กับเลสเตอร์ได้ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ นะครับในเกม ชุดใหญ่เกมที่ เอฟ เอ คัพเจอกับแมนยูเกมนั้นเนี่ย คือติดทีมไปด้วยคือเอาง่ายๆว่า ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแหละเก็บตัวทีมชุดใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ และธนวัฒน์ก็เล่นฟุตบอลในยุโรปอยู่แล้วนะครับก็เลยเรื่องของสรีระอะไรแบบนี้ก็ ต้อง สร้างกันหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่สู้ไม่ได้ได้ครับ แล้วก็ในถามว่าโอกาสติดทีมชาติไทยมีไหมธนวัฒน์เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเล่นให้ทีมชาติไทยนะครับอยากจะให้คุณแม่ภูมิใจซึ่งมันก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าอากิระนิชิโนะพร้อมดึงจาก นักเตะไทยจากยุโรปครับรวมถึงเบนเดวิสก่อนหน้านี้และก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับพร้อมดึงมาช่วยทีมชาติไทย แบบนี้ต้องรอติดตามข่าวต่อไปครับทุกท่านฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ธนวัฒน์เนี่ย เราก็ต้องรอติดตามต่อว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ จะได้มีโอกาสไหมเพราะ บอกตามตรงว่าเลสเตอร์ชุดใหญ่เนี่ย มีขวางอยู่หลายด่านมากนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยธนวัฒน์เล่นมิดฟิลด์นะครับผมลืมพูดไปในต้นคลิปนะมาบอกตรงนี้ธนวัฒน์เล่นมิดฟิลด์ นะครับ ก็ ชุดใหญ่ก็มีทั้งอ่ะมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็น ยูริเตลมองนะครับเจมแมดดีสันวิลเฟรดเอนดีดี เนมบรัสเมนดี้นะครับเดนิสไบรอัตชาลี แล้วก็อย่าง ดาวรุ่งอีกหลายๆคนอีกนะครับ ตาวาเลสอีกโอ้โหธนวัฒน์นี่คือเป็นกำแพง มิดฟิลด์หลายๆคนที่จะต้องทำลายเลยครับแต่ก็ต้องรอติดตามไปนะครับเป็น สิ่งที่น่าติดตามให้แฟนบอลไทยเราน่าติดตามต่อว่า จะมีโอกาสเล่นไหมอะไรแบบนี้นะครับ ยังไง นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วกันแล้วก็หวังว่าขอให้มีได้เล่นในชุดใหญ่ของเลสเตอร์แล้วก็ได้ ลงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและได้เล่นให้กับทีมชาติไทยครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Football Station สายฟุตบอลด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากนะฮะจะเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ